จนะในสิ่งที่เราได้ฟังร่วมกันและให้เราดูจากพระวจนะที่ผมได้แบ่งปันในมาถึงในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองมีเรื่องราวที่สำคัญมากๆไม่เพียงแต่ที่เราได้รับความรอดแต่เราจะดำเนินชีวิตในการทำให้ความรอดเจริญขึ้นและมีประโยชน์ทั้งต่อตนเองและต่ออาณาจักรของพระเจ้าการที่เราจะสามารถใช้คุ้มในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสร้างทรงประสงค์ที่ทรงประทานให้กับเราทั้งส่วนตัวส่วนรวมทั้งส่วนเล็กส่วนย่อยรายละเอียดและส่วนใหญ่ส่วนใหญ่และภาพใหญ่สิ่งที่เราทั้งหลายทำส่วนตัวและทำส่วนรวมพระวจนะของพระเจ้าในบทที่สิบสองในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบเอ็ดพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าอยากให้ท่านเข้าใจเกี่ยวกับของประทานจากพระวิญญาณพวกท่านรู้แล้วว่าแต่ก่อนที่ยังเป็นคนต่างชาติเป็นคนต่างศาสนาอยู่นั้นพวกท่านถูกชักจูงและนำให้หลงไปนับถือรูปเคารพซึ่งพูดไม่ได้ไม่ว่าจะด้วยทางใดเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าขอบอกให้ทราบว่าไม่มีใครที่พูดโดยพระวิญญาณของพระเจ้าจะพูดว่าให้พระเยซูเป็นที่สาปแช่งและไม่มีใครสามารถพูดว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านอกจากจะพูดโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของประทานนั้นมีต่างๆกันแต่มีพระวิญญาณองค์เดียวกันการปรนนิบัติมีต่างๆกันแต่มีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวกันกิจกรรมมีต่างๆกันแต่มีพระเจ้าองค์เดียวกันเป็นต้นเหตุแห่งกิจกรรมทั้งหมดในทุกคนการสำแดงของพระวิญญาณนั้นพระองค์ประทานแก่แต่ละคนเพื่อประโยชน์ร่วมกันพระเจ้าประทานโดยทางพระวิญญาณให้คนหนึ่งมีถ้อยคำของปัญญาและให้อีกคนหนึ่งมีถ้อยคำของความรู้โดยพระวิญญาณองค์เดียวกัน และให้อีกคนหนึ่งมีความเชื่อโดยพระวิญญาณองค์เดียวกันให้อีกคนหนึ่งมีของประทานในการรักษาโรคโดยพระวิญญาณองค์เดียวกันให้อีกคนหนึ่งทำการด้วยฤทธานุภาพให้อีกคนหนึ่งเผยพระวจนะให้อีกคนหนึ่งรู้จักสังเกตวิญญาณต่างๆให้อีกคนหนึ่งพูดภาษาแปลกๆและให้อีกคนหนึ่งแปลภาษานั้นๆได้พระวิญญาณองค์เดียวกันทรงทำและจัดสรรสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดแก่แต่ละคนตามชอบพระทัยพระองค์นี่คือสิ่งที่การที่เราจะดำเนินชีวิตเรามีทั้งส่วนตัว แล้วก็มีทั้งส่วนรวม มีทั้งสิ่งที่เราเกี่ยวข้องความรับผิดชอบส่วนตัวมีทั้งสิ่งที่เราเกี่ยวข้องกับครอบครัวมีทั้งสิ่งที่เราเกี่ยวข้องกับสังคมรอบข้างมีทั้งสิ่งที่เราเกี่ยวข้องกับชาติบ้านเมืองเพราะฉะนั้นการที่เราเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตของเราไม่ได้เป็นสิ่งที่เพียงแต่เราเชื่อเฉยๆการเป็นคริสเตียนไม่ใช่เพียงแต่เชื่อเฉยๆอธิษฐานอ่านบางวันปีมาโบสถ์เข้าเซลล์รับใช้ ถวายเพราะนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งแต่คริสตจักรนั้นเป็นทั้งส่วนตัวครอบครัวสังคมชุมชนและอาณาจักรสิ่งเหล่านี้จะต้องเกี่ยวข้องทั้งหมดเราแต่ละคนมีสิทธิส่วนตัวเรามีส่วนตัวและแต่ละคนเรามีครอบครัวแต่ละคนเรามีเชื้อสายบิดามารดาแต่ละคนเรามีชุมชนที่เราอยู่เราอยู่ในหมู่บ้านใดตำบลใดเราเกี่ยวข้องกับทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลทั้งอำเภอทั้งจังหวัดทั้งภาคแล้วก็ทั้งประเทศแล้วก็ทั้งเกี่ยวข้องกับประชาคมโลกทั้งหมดเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้การเกี่ยวข้องทำให้เราสามารถที่จะตอบสนองในบริบทความสำคัญความจำเป็นและสิ่งที่เราต้องเกี่ยวข้องเหมือนวันนี้ในพื้นที่ของเรามีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านที่เราอยู่ในบ้านมะเฟืองเราที่เป็นคริสเตียนเราที่มีสิทธิ์เราจะต้องออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งและไม่ควรจะรับสินบนไม่ควรจะไปรับเงินของผู้สมัครไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมเพราะว่าสินบนคือความพินาศสินบนคือคำสาปแช่งสินบนคือการเบี่ยงเบนความถูกให้ผิดและสินบนมีราคาของมันที่ต้องจ่ายมันทำให้ชีวิตของคนนั้นเราได้เงินเขาไม่กี่บาทแต่เราถูกสาปแช่งตลอดเชื้อสายพงพันธุ์ของเราสุขภาพร่างกายธุรกิจการงานชีวิตครอบครัวสังคมอาชีพการงานเราคงจำเรื่องราวของยูดาสอิสคาริโอตได้ที่ไปรับเงินสินบนเพื่อที่จะชี้เป้าให้ศัตรูที่คนที่เกลียดชังพระองค์นั้นไปจับพระองค์ไปรับสินบนเข้ามาแล้วก็ไปชี้เป้าและทำให้คนเหล่านั้นไปจับพระเยซูได้และเมื่อพระเยซูถูกจับอยู่ในเงื้อมมือของผู้ที่ยูดาสขายและเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นมโนธรรมจิตสำนึกของยูดาสที่ไปรับเงินนั้นมารู้สึกผิดรู้สึกผิดการรู้สึกผิดมันไม่ได้เป็นเพียงแต่เรื่องของเนื้อหนังของเราตัวตนของเราแต่มันเกี่ยวข้องกับพระเจ้าและเกี่ยวข้องกับมารซาตานมารซาตานอยู่เบื้องหลังบาปทุกชนิดอยู่เบื้องหลังการไม่เชื่อฟังทุกชนิดอยู่เบื้องหลังความคิดเหตุผลจอมปลอมทุกชนิดอยู่เบื้องหลังการเกียจค้านอยู่เบื้องหลังการไม่ทำตามความจริงทุกชนิดเพราะมันทำให้เกิดประโยชน์ต่อมารซาตานและขณะเดียวกันมนุษย์เผชิญหน้ากับพระเจ้าเพราะสิ่งที่อยู่ในโลกนี้เกี่ยวข้องกับพระเจ้ากับมารและเราเป็นผู้ที่ว่าเราจะเลือกที่จะให้ชีวิตของเราเป็นของใครนำประโยชน์ไปให้ฝ่ายไหนเราจะทำให้เกิดความยุติธรรมหรือเราจะทำให้เกิดเสียความยุติธรรมเราจึงเห็นว่าเมื่อยูดาสขายพระเยซูและคนเหล่านั้นก็ทำกับพระเยซูในการทรมานกล่าวโทษกล่าวร้ายและฆ่าพระองค์มโนธรรมของยูดาสรับไม่ได้ทั้งที่ยูดาสไม่รู้เลยเรื่องนี้เพราะพระเยซูเคยเตือนเขาแล้วว่ามีบางคนอยู่ที่นี่ที่ยังไม่รู้พิษสงของความบาปจนกว่าจะเผชิญหน้ากับความตายสำนวน Thai เขาเรียกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาและเมื่อเขาเมื่อยูดาสที่พระเยซูเตือนเนี่ยไม่ใช่ครั้งเดียวหลายครั้งสาวกถามว่าใครที่จะทรยศพระเยซูก็บอกตรงๆคนที่จิ้มในชามเดียวกันกับเรา และเมื่อพระเยซูจิ้มในชามนั้นหลังจากที่พระองค์ยกมือขึ้นจากชามที่จิ้มยูดาสก็จิ้มตามก็เป็นการเฉลยไปในตัวแล้วว่ายูดาสนั่นแหละจะทรยศแต่ว่ายูดาสก็ไม่รู้ตัวยูดาสก็ไม่เข้าใจเพราะนั้นหลายคนที่เป็นคริสเตียนไม่จะเป็นเชื่อเก่าเชื่อใหม่หลายคนที่เขาเอาเงินมาให้ไม่เป็นไรเลือกให้หน่อยเอาเอาเอาไปเอาไปหลายครั้งเราคิดว่าก็ช่างสิเราเอาเงินเข้ามาเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาเราจะเลือกไม่เลือกก็แล้วแต่แต่เงินตัวนั้นมันถูกนำมาด้วยจุดประสงค์ของการซื้อสิทธิ์และขายเสียงมันเป็นเงินถูกสาปแช่งพระเจ้าสาปแช่งพระเจ้าสาปแช่งเงินสินบนสาปแช่งผู้ให้สินบนสาปแช่งผู้รับสินบนคริสเตียนควรจะเป็นคนที่ออกไปใช้สิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ควรจะถูกควบคุมและซื้อสิทธิ์ขายเสียงจนในที่สุดยูดาสทนต่อจิตสำนึกที่พระวิญญาณของพระเจ้าเผชิญหน้ากับเขาและมารซาตานเมื่อมันใช้ประโยชน์เสร็จมันก็ไม่รับผิดชอบเหมือนกันเพราะว่ามันถือว่ามันใช้งานยูดาสสำเร็จยูดาสคิดได้เอาเงินสามสิบเหรียญที่รับสินบนเข้ามาเอาไปคืนเอาไปคืนผู้ว่าจ้างเอาไปคืนคนเหล่านั้นคนเหล่านั้นยังบอกว่าไม่รับเพราะเป็นเป็นเงินที่ไม่สะอาดเพราะว่าเขารับสินบนไปแล้วมันเป็นเงินที่เป็นมลทินแล้วขนาดผู้ว่าจ้างยังไม่รับเงินนั้นคืนเพราะมันกลายเป็นเงินที่เปื้อนไปแล้วในที่สุดเข้าเงินนั้นไปทำอะไรขนาดคนที่เป็นผู้ว่าจ้างเนี่ยเขายังไม่รับเงินนั้นคืนเขาบ่งบอกว่าเรื่องอะไรจะเอาเงินไม่เป็นมงคลเนี่ยกลับมาคืนเพราะมันเป็นเงินค่าจ้างสำหรับการจ้างฆ่าคนแทนที่บางทีการเลือกตั้งคนนี้ควรจะเป็นคนที่พระเจ้าเลือกสรรแต่ปรากฏว่าเราไปรับเงินของอีกคนหนึ่งมาทั้งที่มโนธรรมของเราเราจะเลือกคนนี้เพราะสัมผัสว่าพระเจ้าทรงเลือกเขาแต่เนื่องจากอีกคนหนึ่งเบอร์อีกอื่นๆเอาเงินมาให้เราเราก็เลยต้องกาคนที่เอาเงินมาให้เราเรากำลังเบี่ยงเบนชอบธรรมให้เป็นความอธรรมในที่สุดมโนธรรมที่เกิดขึ้นมารซาตานก็เล่นงานไม่รับผิดชอบมันถือว่าคนนั้นเลือกเองเมื่อติดกับก็ต้องเจอกับกับดักยูดาสทำอะไรไม่ได้ไปผูกคอตายนี่คือคนที่ผูกคอตายเนี่ยเขาหมดหวังสิ้นหวังเขาหมดปัญญาแล้วเขาไม่มีทางออกเขามืดมิดเขาไม่มีความหวังอะไรเขาจึงฆ่าตัวตายคริสเตียนหลายคนไปรับเงินสินบนแทนที่ชีวิตสุขภาพครอบครัวการงานอาชีพแทนที่เรามันจะรุ่งเราก็ดำเนินมาดีๆพอไปรับสินบนมันมีรูรั่วเกิดขึ้นมันมีที่ที่ผุเกิดขึ้นมันมีที่เป็นมะเร็งที่เกิดขึ้นเชื้อมะเร็งของของการรับสินบนสินบนตลอดพระคัมภีร์พระเจ้าไม่เคยสนับสนุนเห็นด้วยกับสินบนแต่เตือนเสมอว่าสินบนคืออะไรไม่จะเป็นการเมืองไม่จะเป็นการเลือกกรรมการไม่จะเป็นการเลือกบุคคลตั้งแต่ท้องถิ่นถึงระดับประเทศคริสตจักรจะต้องยืนหยัดในการเป็นความสว่างที่ไม่ถูกถังครอบไว้แต่ต้องส่องสว่างบางทีก็เป็นเรื่องที่น่าอายที่นักการเมืองหรือว่าผู้คนข้างนอกเนี่ยเขาบอกว่าเออคริสเตียนไม่รับโบสถ์ไม่รับเงินสินบนแต่ปรากฏว่าพอมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นปรากฏว่ามีคนไปรับมาคริสตจักรไม่รับผิดชอบเรากำลังดูหมิ่นพระเจ้าและเรากำลัง เยาะเย้ยพระเจ้าเรากำลังให้คนอธรรมที่เขาเห็นคริสตจักรสะอาดแล้วก็คริสตจักรเป็นแบบอย่างเนี่ยกลายเป็นเขาดูถูกดูหมิ่นอ๋อก็ไม่ต่างกันเราประกาศว่าคริสเตียนไม่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ไม่เล่นยาเสพติดไม่โกงไม่นินทาว่าร้ายอภัยยกโทษแต่ถ้าเราทำตรงกันข้ามเรากำลังประจานพระเยซูในสิ่งที่คนทั้งหลายเขาก็มองเขาได้ยินข่าวดีจากพระองค์แล้วแต่การประพฤติของคริสเตียนกลับตรงกันข้ามกับข่าวประเสริฐเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต่างจากการกราบไหว้รูปเคารพไม่ต่างจากการเป็นทาสของผีมารซาตานขอเตือนพี่น้องตรงไปตรงมาตามพระวจนะของพระเจ้าว่าคริสตจักรจะต้องชัดเจนในเรื่องของคุณธรรมชัดเจนในเรื่องของศีลธรรมชัดเจนในเรื่องของสิ่งที่เราทั้งหลายจะต้องเป็นต้นแบบและเป็นแบบอย่างนี่ไม่ได้เป็นความเคร่งแต่มันเกี่ยวข้องกับการปลูกและการหว่านถ้าเราปลูกพันธุ์ที่ดีเราก็จะได้เก็บเกี่ยวผลที่ดีถ้าเราปลูกหว่านความอธรรมเราก็จะเก็บเกี่ยวคำสาปแช่งนี่เป็นสิ่งที่ทำไมพระคัมภีร์พระเจ้าจึงเตือนให้เรากลับใจใหม่ทำให้เราต้องฟังพระเจ้าและเชื่อฟังพระองค์ไม่ใช่เอาสถานการณ์เหตุผลของเราตอนนี้ไม่มีเงินพอดีตอนนี้เอาเราไม่ได้ไปขอเขาได้หละเขาเอามาให้มันเป็นเหตุผลจอมปลอมมันเป็นกับดักแต่เมื่อเราไปรับมาแล้วมารซาตานก็อยากจะบอกว่าก็คุณโง่เองที่มาติดกับดักและพระเจ้าก็จะบอกว่าเราก็เตือนเจ้าแล้วคริสตจักรก็เตือนมโนธรรมก็เตือนนี่คือสิ่งที่เราทั้งหลายที่กำลังดำเนินชีวิตนั้นเรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้าเรากำลังดำเนินชีวิตที่มีพระเจ้าร่วมงานกับเรา ผู้คนในโลกนี้มารซาตานเอาฤทธิ์อำนาจไปเป็นเครื่องมือของมันเอาเครื่องรางของขลังไปฆ่าคนเอาอำนาจฤทธิ์อำนาจไปสาปไปแช่งไปสาบานแต่ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าต้องบริสุทธิ์เป็นประการแรกความบริสุทธิ์ไม่ใช่ว่าเราใส่เสื้อผ้าสีขาวเดินไม่ใส่รองเท้าหรือนั่งอธิษฐานทั้งวันและคืนแต่ความชอบธรรมของพระเจ้าคือมโนธรรมจิตสำนึกความยำเกรงพระเจ้าที่เราไม่ทำสิ่งที่ผิดศีลธรรมดังนั้นขอพระเจ้าที่จะเมตตาต่อคริสตจักรที่เราทั้งหลายจะดำเนินชีวิตซึ่งพระคัมภีร์บอกว่าพวกท่านก็รู้อยู่แล้วว่าแต่ก่อนที่ยังเป็นคนต่างศาสนาอยู่นั้นพวกท่านถูกชักจูงและนำให้หลงไปนับถือรูปเคารพซึ่งพูดไม่ได้ถูกชักจูงรูปเคารพเยาะเย้ยมนุษย์ที่เป็นพระฉายาของพระเจ้ารูปเคารพพูดไม่ได้พระเจ้าสร้างเราให้เป็นอัจฉริยภาพให้มีทั้งปัญญาและความเข้าใจรูปเคารพพูดไม่ได้แต่มนุษย์กราบไหว้รูปเคารพเมื่อก่อนเรามืดตอนนี้เราสว่างเมื่อก่อนเราโง่ตอนนี้เราฉลาดเมื่อก่อนเราไม่รู้ตอนนี้เรารู้ เพราะนั้นการที่เราทั้งหลายมีพระวิญญาณของพระเจ้ามาอยู่กับเราการที่พระวิญญาณเป็นผู้สร้างโลกเป็นผู้ทำให้มนุษย์มีชีวิตเป็นผู้สถิตอยู่กับมนุษย์ในมโนธรรมในจิตวิญญาณของเราเป็นผู้ที่ดูแลโลกเป็นผู้ที่ดูแลมนุษย์เป็นผู้ที่ให้การบังเกิดใหม่ให้มโนธรรมให้เรากลับใจใหม่แยกแยะถูกผิดและมีกำลังที่ยืนหยัดทำการดีปฏิเสธความชั่วนี่คืองานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของประทานที่เรามีการบังเกิดใหม่ความรู้ความเข้าใจการเป็นชีวิตการจัดเตรียมในทุกสิ่งเหนือธรรมชาติพระวิญญาณพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณและพระวิญญาณของพระเจ้าคือพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์ปกคลุมเหนือทุกมิติในโลกนี้พี่น้องขอให้เราที่จะสามารถกลับมา กลับมาหาพระเจ้าการดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณนั้นพระวิญญาณจะเป็นผู้ที่สอนมโนธรรมเพียงแต่เราต้องฟังจากมโนธรรมที่พระวิญญาณเตือนในใจของเราวัยรุ่นหนุ่มสาวการที่เราไปอยู่ด้วยกันไปนอนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นบุรุษไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงที่เราไปอยู่ด้วยกันไปนอนด้วยกันมีเพศสัมพันธ์กันหรือมีเพศเดียวกันสัมพันธ์กันมันเป็นความบาปชั่วเป็นคำสาปแช่งเราเห็นมันไหลมาจากคนทุกยุคทุกสมัย แอล จี บี ที คิว ไม่ได้มีเฉพาะในยุคนี้มันมีตั้งแต่ยุคโสโดมโกโมราการละเมิดสิ่งต่างๆความบาปชั่วมีทุกยุคทุกสมัยเพียงแต่ยุคนี้มันมากขึ้นมารซาตานกำลังเร่งเร่งงานของมันที่จะลักฆ่าทำลายเพราะมันรู้ว่าเวลาของมันมีน้อย แต่คริสตจักรพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่กับเราเพราะฉะนั้นพระวิญญาณปกคลุมอยู่เหนือโลกและจักรวาลอยู่เหนือธรรมชาติอยู่เหนือชีวิตมนุษย์อยู่เหนือสรรพสิ่งทั้งหมดและพระองค์ประสงค์ที่จะประทานของประทานจากพระวิญญาณ ของประทานจากพระวิญญาณไม่ใช่ของที่เราทำเองแต่มันเป็นของที่เราได้รับจากพระวิญญาณเมื่อเราปลูกมะม่วงเราจึงเห็นผลของมะม่วงเราจะพยายามที่จะไปทำผลมะม่วงให้เกิดขึ้นแม้ว่าจะเหมือนแต่มันก็คือผลปลอมแต่ถ้าเราปลูกมะม่วงยังไงเราก็ได้เห็นผลมะม่วงหลายคนพยายามที่จะทำงานของพระเจ้าด้วยของประทานแต่เรากลับปฏิเสธพระวิญญาณและไม่สัมพันธ์กับพระวิญญาณเราไม่ปลูกพระวิญญาณเราไม่มีพระวิญญาณอยู่ในชีวิตของเราที่จะสัมพันธ์กับพระองค์เราจะมีผลของพระวิญญาณได้ยังไงเราจะมีของประทานได้ยังไง เพราะพระเจ้าทรงสร้างเราเนี่ยมันเหมือนกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยเขาสร้างมารุ่นที่ดีตามรุ่นของมันถึงอย่างนั้นมันยังต้องเกี่ยวข้องกับการไปชาร์จแบตเตอรี่มันยังต้องเกี่ยวข้องกับการไปเติมเน็ตเติมอินเทอร์เน็ตจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตมันถึงจะสามารถทำงานมันยังมีการรายละเอียดของยังต้องมีโหลดแอปยังมีอัปเดตการที่พระเจ้าสร้างเรานั้นพระเจ้าสร้างเราให้มีพื้นฐานที่เป็นความพร้อมที่เราจะรองรับของประทานของพระวิญญาณเรามีทั้งกำลังสติปัญญาร่างกายมี ไอ คิว อี คิว มีระบบในร่างกายของเราที่พร้อมมีกำลังมีความสามารถมีศักยภาพพร้อมที่จะทำงานพร้อมที่จะใช้ได้แต่ผู้ที่จะทำให้เราใช้ได้คือพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่ทำให้เราเป็นคนที่พระเจ้าใช้ได้ ดังนั้นเมื่อเราพูดถึงของประทานใครประทานพระวิญญาณประทานเราจะได้รับสิ่งที่พระองค์ประทานได้อย่างไรเราต้องมีพระองค์เราต้องมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าเราสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าเรามีชีวิตเราก็สามารถเติบโตเจริญขึ้นและเรียนรู้เพิ่มเติมต่อยอดพัฒนาทำสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้นแก้ไขสิ่งต่างๆได้รองรับมีภูมิคุ้มกันมีการเผชิญมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้เพราะเรามีชีวิตเติบโตได้เจริญได้ทำสิ่งสารพัดได้ถ้าเรามีพระวิญญาณพระวิญญาณที่สถิตอยู่ในเราเป็นพระวิญญาณแห่งชีวิตคนที่ดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณพระวิญญาณจะเป็นผู้ที่นำพระวิญญาณเป็นผู้นำเราไม่ใช่เรานำพระวิญญาณ พระวิญญาณสร้างโลกพระวิญญาณสร้างเราพระวิญญาณเป็นผู้ออกแบบในการสร้างเพื่อจุดประสงค์ที่ดียอดเยี่ยมที่มีศักยภาพสูงสุดเมื่อเราทำงานร่วมกับพระวิญญาณเมื่อผู้เชื่อดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณ พระวิญญาณเปิดเผยสำแดงพระวิญญาณนำเรานำเราในการขับผีนำเราในการทำการอัศจรรย์นำเราในการคิดประดิษฐ์สร้างสรรค์สิ่งต่างๆนำเราในทางที่รอดปลอดภัยนำเราในการเผชิญสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆได้ พระวิญญาณทำงานร่วมกับเราและพระองค์มีของประทานถ้าเราดูในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองเราจะพบว่าทุกอย่างมาจากพระวิญญาณองค์เดียวกันแล้วเราจะปฏิเสธพระวิญญาณได้อย่างไรเราจะเอาพระวิญญาณมาใส่กล่องของหลักข้อเชื่อได้อย่างไร พระองค์คือผู้สร้างเราคือผู้ที่ถูกสร้างพระองค์คือผู้ประทานทุกสิ่งเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตที่เป็นความรับผิดชอบแรกและสำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุดคือ การหันชีวิตของเรามาหาพระวิญญาณดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณการดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณเราไม่ได้เป็นเหมือนเรื่องราวของคนตาบอดคำช้างคนหนึ่งไปคำถูกขาช้างก็ว่าเหมือนเสาบางคนคำถูกหูก็คิดว่าเป็นภาชนะถาดหรือว่ากระด้งไปคำถูกหางช้างคิดว่าช้างเป็นเหมือนไม้กวาดไปคำถูกข้างช้างคิดว่าเป็นผนังบ้านพระวิญญาณไม่ได้เป็นเพียงแค่อาการที่เราพูดภาษาแปลกๆสั่นร้อนล้มกรีดกราดหรือมีอาการต่างๆอันนั้นเป็นเพียงของบางส่วนที่คนตาบอดคำช้างแต่ช้างจริงๆแล้วมันคือตัวแบบไหนเราก็รู้พระวิญญาณทรงยิ่งใหญ่ขนาดไหนนั่นคือสิ่งที่เราสนใจสิ่งที่เราจดจ่อแต่หลายคนก็ต่างคนก็ต่างอ้างประสบการณ์ของตนเองว่าพระวิญญาณต้องเป็นอย่างนี้เพนเทคอสต์ต้องเป็นแบบนี้สภาต้องเป็นแบบนี้แบปติสต์ต้องเป็นแบบนี้เรากลายเป็นคนที่มีประสบการณ์เล็กน้อยบางส่วนบางด้านที่เราได้มีประสบการณ์กับพระองค์แต่ทั้งหมดของพระองค์คือผู้สร้างจักรวาลผู้สร้างแผ่นดินโลกผู้สร้างมนุษย์ทั้งหมดผู้ที่เราต้องเกี่ยวข้องสรรพสิ่งทั้งหมดการดำเนินชีวิตทั้งหมดวิถีทั้งหมดเกี่ยวข้องกับพระเจ้าที่ทรงเป็นพระวิญญาณที่ครอบครองทั้งหมดเราจะเชื่อได้เราจะกลับใจใหม่ได้เราจะบังเกิดใหม่ได้เราจะเติบโตได้เราจะดำเนินชีวิตที่เป็นผู้ใหญ่ มีวุฒิภาวะที่จะถวายเกียรติพระเจ้าได้เกี่ยวข้องกับพระวิญญาณที่ทรงทำกิจอยู่ภายในเราทั้งหมดถ้าเรามีพระวิญญาณเราสร้างสิ่งสารพัดได้เราทำสิ่งสารพัดได้แต่ถ้าเราไม่มีพระวิญญาณเราพยายามทำในสิ่งที่เป็นต้นทุนหรือประสบการณ์บางด้านของเราเราก็จะเหมือนอย่างที่คริสเตียนเถียงกันคริสเตียนพูดถึงพระเจ้าองค์เดียวกันแต่ไม่เหมือนกันขัดแย้งกันอีกต่างหากซึ่งมันเป็นเรื่องตลกถ้าคริสเตียนอยู่บนเวทีเป็นนักแสดงผู้ชมก็จะตลกหัวเราะพระเจ้าจึงขำบรรดามนุษย์ทั้งหมดบรรดาคริสตจักรที่อ้างถึงพระองค์พูดถึงพระองค์ในมุมของตัวเองแต่พระองค์ประสงค์ที่จะสำแดงถึงความล้ำลึกถึงสง่าราศีและศักดิ์ศรีของอาณาจักรให้เราทั้งหลายเห็นทั้งหมดเพราะฉะนั้นคริสตจักรจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขทัศนคติของตัวเองสายตาของตนเองแนวความคิดของตนเองในการที่เราจะ ดำเนินชีวิตโดยการฟังพระองค์นั่งกับพระองค์ มองออกไปยังมุมมองของพระองค์เข้าใจในสิ่งที่พระองค์ทรงสำแดงและเปิดเผยเพราะอะไรครับเพราะว่างานที่พระเจ้าทรงให้เรารับผิดชอบทั้งแผ่นดินโลกโลกจะรอดและพินาศอยู่ที่คริสตจักรอยู่ที่ผู้เชื่อข้าวในทุ่งนาที่เก็บเกี่ยวจะต้องถูกเก็บเกี่ยวทั้งหมดและคนงานคือคริสตจักรส่วนของพระองค์ส่วนของทูตสวรรค์เขามีหน้าที่อยู่แล้วส่วนของเราที่เป็นผู้ที่กลับใจผู้รับความรอดเราต้องดำเนินชีวิตไม่เพียงแต่เราว้าวเรารอดแล้วแต่เรายังจะต้องดำเนินชีวิตโดยการที่ตอบสนองในสิ่งที่เรารอดที่เราทั้งหลายจะต้องร่วมงานกับพระเจ้าครอบครองด้วยกันกับพระองค์มีวุฒิภาวะของการร่วมงานเป็นบุตรที่เติบโตที่จะสามารถรับช่วงต่อมรดกของบิดาคริสตจักรจะต้องทำงานของการไถ่การสร้างการนำโลกกลับสู่สภาพดี ถ้าเวลาเหลือน้อยอย่างที่หลายคนมองว่าห้าปีสิบปีพระเยซูจะมาหรือเราจะเผชิญหน้ากับแอนติไครสต์ข้าวที่ต้องเกี่ยวนั้นตอนนี้เราเก็บเกี่ยวได้มากน้อยแค่ไหนขณะที่เรารู้ว่าน้ำกำลังมาท่วมไฟกำลังมาเผาเหมือนบ้านที่ถูกไฟไหม้เหมือนรถที่ถูกไฟไหม้ เราเอาอะไรออกมาได้บ้างขณะที่การพิพากษากำลังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วไฟกำลังโหมโลกอย่างรวดเร็วเราช่วยคนที่อีก หลายพันล้านคนให้รอดได้อย่างไรเราจะไม่สามารถทำด้วยกำลังของเรา ไม่สามารถทำด้วยประสบการณ์ด้านเดียวของเราแต่เราทั้งหลายจะต้องทำหน้าที่ที่เราทั้งหลายร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เวลาที่เราทั้งหลายจะมาอ้างประสบการณ์ของเราเพราะพระคัมภีร์บอกว่าให้เราอวดถ้าเราจะอวดให้อวดพระเจ้าในการที่พระองค์สำแดงในการที่พระองค์ใช้เราเพราะนั้นจดจ่อของเราเนี่ยเราจึงไม่ควรที่จะไปถามว่าเราอยู่กลุ่มไหนเราอยู่คณะไหนมันเป็นคำถามของคนตาบอดที่ไปคำช้างมาอันนี้ผมพูดจากตัวอย่างของตาบอดคำช้างเราเป็นพวกที่ยกประสบการณ์ที่จำกัดและเล็กน้อยของเราแต่สิ่งที่เราควรจะรู้คำถามที่ใหญ่กว่านั้นคือเราเป็นของพระเจ้าหรือเราเป็นของมารเราเป็นของพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนทั้งหมดหรือยังหรือเรายังมีหุ้นส่วนที่เราไปลงทุนกับมารอยู่การไม่กลับใจความบาปเนื้อหนังวุฒิภาวะการไม่เติบโตคริสตจักรจะต้องโดยเฉพาะผู้สอนผู้นำคริสเตียนเก่าจะต้องเปิดโลกฝ่ายวิญญาณให้เราเห็นได้แล้วว่าทุกวันนี้เมื่อก่อนนี้เราเห็นโลกเหมือนกบในกะลา เหมือนหนังตลกของแอฟริกาเทวดาถ้าจะบ้องไปเก็บได้ขวดโค้กที่ตกมาจากเครื่องบินแล้วก็ตามหาว่าเทวดาทำหล่นแต่วันนี้ดาวเทียมมันทำให้เราเห็นมองเห็นทั้งโลกเห็นทั้งจักรวาลระบบเทคโนโลยีทำให้เราเห็นทั้งโลกเห็นทั้งจักรวาลเห็นทั้งซูมเข้าไป zoom in zoom out เห็นทั้งรายละเอียดและเห็นทั้งภาพใหญ่วันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์สูงกว่าเทคโนโลยีใดๆทั้งสิ้นที่พระองค์ทรงสร้างจักรวาลสร้างมนุษย์และสิ่งที่เราทั้งหลายจะเข้ามาถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเลิกเถียงกันเรื่องประสบการณ์ส่วนตัวของเราแต่พูดถึงพระวิญญาณที่ไม่จำกัดสอนถึงพระวิญญาณที่ไม่จำกัดท้าทายผู้คนเข้ามาถึงพระวิญญาณที่ไม่จำกัดพระวิญญาณใช้ดาวิดได้อยู่ปลายเขาที่ไหนก็ไม่รู้ คนทั้งหลายที่ยิ่งใหญ่ยังทำอะไรไม่ได้ กองทัพนักปกครองหรือผู้นำทั้งหลายหรือบรรดาอำนาจต่างๆที่มีอยู่ในโลกหลายสิ่งเขาแก้ไขปัญหาไม่ได้เขามีเทคโนโลยีแต่เมื่อเวลาที่เกิดภัยพิบัติทำอะไรไม่ได้ เมื่อวานผมเห็นข่าวหนึ่งที่นักท่องเที่ยวบราซิลที่ตกลงไปในปล่องภูเขาไฟที่อินโดนีเซีย ทั้งที่เขาเห็นโดรนก็เห็นเห็นคนแต่ไม่สามารถลงไปช่วยได้จนในที่สุดเนี่ยเขาตายนานเกินไปเขาเลยตายเหมือนที่เราตึกสตงถล่มทั้งที่มีคนรอดชีวิตอยู่ในช่วงแรกแต่ว่าหลายคนตายเพราะว่ามันนานเกินไปเพราะคนเข้าไปช่วยไม่ถึงทั้งที่เรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยขอพระเจ้าช่วยเราแต่พระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของคนชอบธรรมพระเจ้าไม่ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าพระองค์มอบลูกกุญแจให้กับคริสตจักรคริสตจักรจึงทำหน้าที่ของพระเจ้าไม่ใช่ทำหน้าที่ของศาสนาไม่ใช่แค่ทำหน้าที่ของคณะนิกายหรือประสบการณ์หรือความคิดเหตุผลที่จำกัดที่เราได้ยินได้ฟังได้พูดได้สอนซึ่งเราต้องทำส่วนรายละเอียดเล็กน้อยเหล่านั้นแต่เราจะต้องตัวเราความเข้าใจของเราเราต้องเป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราจึงต้องเป็น Man of God เราจึงต้องเป็นคนที่เป็นของพระวิญญาณพระวิญญาณจะต้องอยู่ในเราและดำเนินชีวิตไปกับพระวิญญาณพระวิญญาณใช้คนนั้นคนนี้ในที่สุดเรากลายเป็นอวัยวะของร่างกายที่รวมกันเป็นร่างกายใหญ่ เป็นอาณาจักรของพระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยเราในเรื่องนี้ว่าวันนี้เมื่อวานนี้พูดถึงเกี่ยวข้องกับเราหันมาหาพระวิญญาณเถอะวันนี้ต่อนิดหนึ่งก็คือเราทั้งหลายจะต้องดำเนินชีวิตด้วยการรับรู้ในสิ่งที่คิดเห็นมองดำเนินชีวิตในสิ่งที่เราร่วมงานกับพระวิญญาณเพราะว่าทุกสิ่งทุกอวัยวะทุกส่วนทุกประสบการณ์ เป็นแค่บางส่วนที่มาจากพระวิญญาณองค์เดียวกัน แต่พระเจ้าประสงค์ให้เราทั้งหลายมีพระวิญญาณผู้ทรงสัพพัญญูพระวิญญาณผู้ทรงบริบูรณ์ในทุกสิ่งข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์อวยพรคริสตจักรอวยพรข้าพงทั้งหลายที่กำลังดำเนินชีวิตที่เรามีภารกิจล้นมือแต่พระเจ้ายังทรงมอบไว้ว่าเราจะต้องทำให้สำเร็จขอพระเจ้าให้การปลดปล่อยฤทธิเดชและการเจิมของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราเราได้เห็นงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราได้เห็นงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนไหวทุกยุคทุกสมัยผ่านคนที่เป็นภาชนะของพระเจ้าที่เป็นคนที่เปลี่ยนหรือสร้างประวัติศาสตร์วันนี้คริสตจักรผู้เชื่อทุกคนเป็นคนที่พระองค์ทรงเลือกสรรและให้ผูกพันกับพระวิญญาณเราเป็นของพระวิญญาณเราไม่ได้เป็นของตัวเราเองเราไม่ได้เป็นของคณะนิกายเราไม่ได้เป็นคนของหลักข้อเชื่อกลุ่มคนบางคนหรือคริสตจักรหนึ่งคริสตจักรใดซึ่งเป็นเพียงบางส่วนที่เราทั้งหลายจะไม่ตัดเราออกจากการเป็นร่างกายอวยพรให้เราสัมพันธ์กับพระวิญญาณผู้ทรงเป็นแหล่งแห่งชีวิตผู้ที่ผูกพันและสร้างเราอวยพรเราอวยพรคริสตจักรเรามอบชีวิตของเราไว้กับพระองค์เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เอเมน